นี่คือการลงทัณฑ์ที่น่าสยดสยองที่สุดเท่าที่เคยมีมา แขนของชายคนนั้นถูกทาด้วยน้ำมัน ก่อนจะถูกยื่นออกไปนอกขบวนรถผ่านช่องเล็กๆ ชายคนนั้นกรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส เพราะอากาศที่หนาวเหน็บสุดขั้วภายนอกรถไฟ ได้แช่แข็งแขนของเขาจนกลายเป็นน้ำแข็ง จากนั้นพวกมันก็ดึงแขนของเขากลับเข้ามา แล้วเริ่มทุบทำลายด้วยค้อนขนาดใหญ่ ในยุคน้ำแข็ง มนุษยชาติที่เหลือรอด สามารถอาศัยอยู่ได้แค่ในขบวนรถไฟที่ต้องวิ่งตลอดเวลาโดยไม่มีวันหยุดเพื่อสร้างความอบอุ่นให้คงอยู่ คนรวยจะอาศัยอยู่ตู้หน้าสุดของขบวน พวกเขาเสพสุขกับความหรูหราและอำนาจทุกอย่าง ในขณะที่คนจนในตู้ท้ายขบวนถูกปฏิบัติราวกับฝูงปศุสัตว์ อาหารของพวกเขาเป็นเพียงโปรตีนแท่งสีดำ คนจากตู้หน้ามักจะมาพรากเด็กๆ ไปจากตู้ท้ายขบวนอยู่เสมอ และหากใครกล้าต่อต้านก็จะถูกลงโทษเหมือนชายคนนั้น ในบรรดาผู้คนจากตู้สุดท้าย มีผู้นำลับๆ คนหนึ่งชื่อว่าสตีฟ เขารวบรวมถังโลหะและวางแผนก่อกบฏ ในวันนั้นเมื่อทหารมาแจกอาหาร และทันทีที่ประตูอัตโนมัติทุกบานเปิดออก สตีฟก็พุ่งเข้าใส่ทหารคนหนึ่ง แต่ปรากฏว่าปืนกระบอกนั้นไม่มีกระสุน ในวินาทีนั้นเอง ผู้คนจากตู้สุดท้ายทั้งหมดก็ลุกฮือขึ้น พวกเขาใช้ถังโลหะยันประตูเอาไว้ไม่ให้มันปิดลง แล้วบุกไปข้างหน้า พร้อมกันในเวลาเพียงไม่นาน พวกเขาก็จัดการทหารจนหมด เป้าหมายต่อไปคือตู้คุกที่ซึ่งมีผู้เชี่ยวชาญด้านอิเล็กทรอนิกส์ถูกขังอยู่ เพราะเขาสามารถเปิดประตูอัตโนมัติได้ทุกบาน ลูกสาวของเขามีประสาทการได้ยินที่ยอดเยี่ยม และสามารถได้ยินสิ่งที่อยู่หลังประตูแต่ละบานได้ ผู้เชี่ยวชาญเริ่มเปิดประตู และพวกตู้สุดท้ายก็บุกเข้าไปยังตู้ถัดไป นี่เป็นครั้งแรกในรอบ สิบเจ็ด ปี ที่พวกเขาได้เห็นโลกภายนอก พวกเขายังคงมุ่งหน้าต่อไป ตู้ถัดไปคือโรงงานผลิตโปรตีนแท่ง เมื่อสตีฟปีนขึ้นไปดูบนเครื่องจักรเขาก็พบความจริงว่าโปรตีนแท่งที่พวกเขากินกันนั้นทำมาจากแมลงสาบที่ตายแล้ว ในขณะที่คนอื่นๆ ยังคงกินมันอย่างเอร็ดอร่อย โดยไม่รู้อะไรเลย สตีฟเพียงแค่ปีนลงมาเงียบๆ เขาไม่ได้พูดอะไรออกมาสักคำ แล้วบอกให้ผู้เชี่ยวชาญเปิดประตูต่อไป แต่แล้วลูกสาวของผู้เชี่ยวชาญได้ยินบางอย่าง ทันทีที่ประตูเปิดออก เหล่าชายร่างยักษ์หลายสิบคนก็ปรากฏตัวขึ้นพร้อมขวานในมือตามคำสั่งของหัวหน้าคนหนึ่ง พวกมันสวมแว่นตามองเห็นในที่มืด พวกตู้สุดท้ายไม่มีเวลาแม้แต่จะตั้งตัว และแล้วขบวนรถไฟก็เคลื่อนเข้าสู่อุโมงค์ในความมืดมิดนั้น พวกเขากลายเป็นลูกแกะที่รอวันถูกเชือด